แม่เอ้ยมามามา
เอาก็ขึ้นหากันบ่เนี่ย
อันนี้ฉันท่านก่อน
เออคิดหากันมามาก่อน
อันนี้เอาแม่นงเย้าหกสิบบาท
ครับเออต่อมาขอบพวกของคุณแม่น้องเย้าหมอสุดใจบรรณาลักษ์ครับหกสิบบาทครับฝากอุทิศมา
อ่ะแล้วที่นี่ก็อัน ต่ออีกแม่สาคอนพญสำลียี่สิบบาท
บ่เทศจงตั้งเลย
ครับเออครอบครัวของคุณหมอใจเนาะครับเนาะแม่น้องเย้าครับเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่
เอาจงปลาตั้งใส่นี่จงปลาบาตั้งใส่นี่
นี่
ครับ หก
พูดเลยก่อนไม่มันนั่นหกสิบบาทเนี่ยนั่นนงเย้าหมอใจ
เออแม่น้องเย้าหมอใจครับอุทิศไปให้กับฟ้าอุทิศเกิน
นี่ เออเออเอาทิศเอาทิศจ้า
เอออุทิศไปให้คุณตาเลี้ยนคุณยายเบาสินแสงในเด้อครับมาหับมาห้องกันเด้อแม่น้องเย้าเราคิดฮอดอยู่ครับเป็นจำนวนเงินหกสิบบาท
จ้า จ้าแล้วที่นี่กำลังดัน
ครับต่อมากับของ
แม่สาคอนพอสำลี
ของแม่สาวก้อนพอสำลีหรือพอตอดนั่นแหละเด้อ
เออ
ครับเป็นจำนวนเงินอีกยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาทแล้วกับพอพอพัดแม่เด่น
อุทิศไปให้คุณตาจันคุณตาจันมุ่งสกุลแล้วคุณตาคุณตาเสยใหญ่หัวต้นพยอมในเด้อครับนี่ครอบครัวของคุณแม่สาวก้อนยี่สิบบาทครับ
พอเด่นแม่พัด เป็นฝากมา อืมอันนี้ของลาจ้า
ของไผอีกของไผอีกอยู่นี่
ชาวบัวบานอมยิ้มร้อยหนึ่งทวน
มันมันมีเหลืออยู่เด้อ
บอบอบอยุนี่มันครบแล้วหกสิบเป็นนั่นเป็นร้อยหนึ่งพอดีแล้ว
นี่ยี่สิบบาท เออ
เอออันนี้คืออันนั้นเนี่ย
ร้อยหนึ่งจังไดยี่สิบบาทจังเดียวบ่หั่น
เหลือยี่สิบ
ฮะ
แม่สาวก้อน
บาทจะว่าผู้ใดก็ว่าหัน
ของแม่พัด
ผัดเด่นยี่สิบบาทสาคอน
เออของแม่พัดแม่
ก็จะเป็นหลายคน
แม่พัดก็เด่นอีกครับเด้อยี่สิบบาท
แล้วก็ย่านลืมเพิ่นได้กันแล้วเพิ่นฝากมาหลาย
ครับอุทิศไปให้คุณตาศักดิ์แน่เด้อครับคุณตาศักดิ์วิลาบุตรผู้เป็นพ่อนะครับเนาะครับต่อมากับสาวบัวบานอมยิ้ม
มาหาก่อนไปนะเขาชิ
อืมแล้วยิ้มตลอดเออแล้วยิ้ม
แม่นบ่ เอออมยิ้มตลอดครับเป็นจำนวน
หนาปานนี้แล้วก็ยังยิ้มได้อยู่บางสัน
เออเดี๋ยวนี้เรายังยิ้มอยู่แล้วหนาวเออครับเป็นจำนวนเงินอีกหนึ่งร้อยบาทเด้อครับอุทิศไป
<laughs> จ้า
เอาก็เนี่ย
ให้ คุณ